สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอกลับมา React PRETZELLE กับ Official Performance Video จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ล่าสุดนะครับผมทาง PRETZELLE ได้ออกวิดีโอตัวใหม่มานะครับผมกับเพลง Oh My God ที่ออกเป็น Performance Video ออกมานะจ๊ะ อยากรู้จังเลยว่าวงนี้เนี่ยเขาจะพัฒนาขึ้นอีกกี่ระดับ แล้ว MV แล้วการร้องเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าวงนี้ตอมอค่อนข้างเชื่อเขาเรื่องการร้องอยู่แล้ว มันเลิศมันปังอยู่แล้ว รอบนี้เราไปทำการบ้านมาแล้วนะพวกเธอ ฉันจำชื่อพวกเธอได้แล้วนะครับผมมีน้องไอซ์มีอุ๋มอิ๋ม มีน้องอิน และมีน้องเกรซจ้า โอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู Oh my God กันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค Oh my God
Oh my oh my oh my god
Oh my God Oh my God อะไรวะ
I
Oh my
Oh my oh my oh my god
Oh my Oh my Oh my God เออ ดีอยู่นะ
Oh my god oh my god oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปถึงไหน ตอนไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god oh my god oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาจับเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อมตอนที่มองลงก็ไม่มา เป็นอะไรมากไหมไอ้บ้า
อุ้ยสวยอ่ะไอซ์สวย
วันที่สวยๆรอเธอ เธอไปอยู่ไหน
เอ อเอส
ทำมันโซนๆที่ไร เดินไปใครเห็นกันป่าเธอนั้นไม่รู้เวลาชอบโผล่มาผิดคิวก็
เกรซเออ รอบนี้มัดแกระ เอออิม
หน้าตาก็ไม่ได้แต่ง คงไม่เป็นไรอะนะคงไม่เจอใครอะมั้งกำลังจะถึงบ้านละเดินเจอหน้าเธอก็จัง
อุ้ยเพลงดีนะ
Hey bad boy
เพลงดีนะ
ทุกวันต้องเตรียมชุดรออยู่ไม่น้อยเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะปัง
เพลงดี
ว่าไงบังเอิญเจอเธออยู่ทุกครั้ง
จะฮุกแล้ว
แต่ตอนนี้พังโอ้ยไม่นะ Oh my god Oh my god Oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปถึงไหน ตอนไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาจับเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อมผมไม่สระเสื้อไม่แมทชแค่จะไปเปิดเธอแค่นั้น
เออ ผมไม่สระด้วยว่ะโอ้ยกลิ่นลอยไปเลยอะ
หน้าเพิ่งตื่นชุดไม่เปลี่ยนบอกเธอที่นี่ไม่ใช่ฉัน
เออ
เพื่อนแค่รอกันจนเซ็งนี่จะแต่งไปไหนก็ไม่ทราบเช็คเช็คหมุนหมุนวนวนต้องสวยแบบนางฟ้าจะมาเจอเลยคนเดียวต้องมีสักครั้งหนึ่งอะนะ
อุ้ยสวยนะ
เจอกันตอนไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้ ก็ตาก็เธอหน้าตาก็ไม่ได้แต่ง คงไม่เป็นไรอะนะคงไม่เจอใครอะมั้ง กำลังจะถึงบ้านละเดินเจอหน้าเธอก็จัง Hey
อุ้ยเพลงดีนะเพลงดีนะ
ทุกวันต้องเตรียมชุดรออยู่ไม่น้อยเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะปัง
อุ้ยฉันชอบท่อนนี้เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
ว่าไงบังเอิญเจอเธออยู่ทุกครั้ง
ปิ๋ม ท่อนเธอ ปังอ่ะ
แต่ตอนนี้พังโอ้ยไม่นะ
5 6 7 8 Oh my god Oh my god Oh my god
จะหลบไปถึง ไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาทำเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อม
God, oh my god, oh my god.
Oh my
ว้า ว
god Oh my oh my oh my god
เออ ได้ ปังขึ้น
Oh my god Oh my god Oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปที่ไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็
ว้ายฉันชอบ ad-lib เธออ่ะ
Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาทำเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อมผมไม่สระเสื้อไม่ match แค่จะไปเปิดใจแค่นั้น
อิ น ฉันชอบเสียงอินมากเลย
Hey bad boy bad boy bad boy
อุ้ยขนลุก
หน้าเพิ่งตื่นชุดไม่เปลี่ยนบอกเธอที่นี่ไม่ใช่ฉัน
ขนลุก Hey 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 boy
Bad boy bad boy Oh my god
เออ <laughs> ตอมอรีแอค เอาสิ เอาสิ T-Pop นะจ๊ะ T-Pop นะจ๊ะมันมาแหมแล้วมันมาแหมแล้ว ความปังของ T-Pop มันไม่เกินจริงทุกคน PRETZELLE เพลงนี้ฉันชอบ เพลงติดหูมากเลยอะเรารู้สึกว่าอยากให้ค่ายแบบโปรโมทแบบหนักๆ เพราะเรารู้สึกว่าเพลงเนี่ยน้องน่ารัก แล้วฉันรู้สึกว่า PRETZELLE อ่ะจุดแข็งคือ ad-lib PRETZELLE จุดแข็งคือความร้องร้องของ PRETZELLE คือ เรารู้สึกว่า the best เรารู้สึกว่าเพลง PRETZELLE ติดหู แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราจำน้องได้ใช่ไหม แต่เราอยากให้การตลาดของเขาอะโปรโมทให้ทุกคนอะรู้จักน้องมากขึ้น ดันให้ทุกคนจำน้องเหมือนที่ตมอจำน้องได้แล้วนะครับผม ก็หวังว่าเราจะได้เห็น PRETZELLE เนาะ ส่วนเพลงนี้ตมอรู้สึกตมอชอบมากๆ มันจริตตมอมันตมอเป็นคนชอบเพลงสดใสสดใสอยู่แล้วกับ Oh my god Oh my god Oh my god จะ love is night เอ้ยก็พอได้อยู่นะจ๊ะ สนุกมากสนุกมากก็อยากให้ทำเพลงแนวนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ร้องเรื่อยๆนะครับผมเรารู้สึกเราชอบเสียงของวงนี้อยู่แล้วนะครับผมติดตามและให้กำลังใจอยู่ตลอดนะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะครับผมตมอต้องฝากแฟนๆ PRETZELLE ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมหากมีคลิปอะไรอยากให้ react บอกกันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ตมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว Oh my god Oh my god Oh my Oh my god.
Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาทำเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อมผมไม่สระเสื้อไม่ match แค่จะไปเปิดใจแค่นั้น Hey bad boy bad boy bad boy หน้าเพิ่งตื่นชุดไม่เปลี่ยนบอกเธอที่นี่ไม่ใช่ฉัน Hey bad boy bad boy bad boy Oh my god.